สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันใน หวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ตุลา 2567 นะครับ ก็คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 2 นะครับ EP แรกลงไปแล้วนะครับ หนังสือยี่ปัวนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ก็มาดูคลิปที่ 2 นะครับ ที่ 2 ก็จะเป็นเลขหนังสือนำโชคนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในหนังสือก็ขอบคุณเจ้าของหนังสือบรรณาธิการเลขนำโชคนะครับ ที่ทำหนังสือดีๆมาให้เราได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็มาดูคำเตือนกันก่อนเลยนะครับ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ มาดูกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลนะครับ เลขเด็ดหวยแม่นๆนะครับ ก็หน้าปกนะครับ หน้าปกก็ให้ 0 กับ 3 นะครับงวดนี้นะครับ 0 กับ 3 ก็ 0 ก็มี 01 05 09 02 นะครับ 31 ก็มี 3 ก็มี 31 35 39 32 นะครับ 8 ก็มี 81 85 89 82 นะครับ ก็มาดูงวดที่แล้วก่อนนะครับ งวดที่แล้วเข้าหรือเปล่านะครับ งวดที่แล้วให้เด่น 5 กับ 7 นะครับ เข้าไปที่ 5 นะครับ นะครับ ก็จับคู่ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วนะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับ มาดูเนื้อหาในหนังสือนะครับ ก็ เลขยกกำลังนะครับ งวดนี้ให้ 6 กับ 8 นะครับ ก็งวดที่แล้วก็ หลุดนะครับ 3 กับ 4 นะครับ แต่มาเข้าอาจารย์8ริ้วนะครับ ให้ 2 5 7 นะครับ ก็เข้าไปที่ 5 นะครับ แต่ก็ว่าไม่มี 5 6 กับ 5 9 นะครับ ก็เข้าไปที่ 5 นะครับ แล้ววันนี้นะครับ8ริ้วให้ 6 7 9 นะครับ 6 7 9 นะครับ มาดูเลขนำโชคนะครับให้6ให้8ให้1นะครับ6ก็มี67 65 60นะครับ8ก็มี87 85 80นะครับ1ก็มี17 15 10นะครับ งวดที่แล้วก็ หลุดไปนะครับ มาดูจับคู่นะครับ จับคู่2ตัวนะครับ ก็งวดที่แล้วก็เข้าไปที่5995นะครับ ครับงวดที่แล้วเข้าไปที่5995นะครับ ดูวันนี้นะครับ ใครแคปไว้แคปไว้ได้เลยนะครับ ก็หลุดมาหลายงวดนะครับหลุดมาหลายงวด ก็แต่ว่าเลขจับคู่เข้ามาแล้ว2งวดนะครับ แถวล่างนี้เข้ามาแล้ว2งวดนะครับ วันนี้ข้างบนก็ให้เด่น8037นะครับ ข้างล่างให้0237นะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับมาดูงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่5นะครับตัวดึงเด่นนะครับ ส่วนตัวข้างล่างนะครับเข้าเลขปลดหนี้นะครับ เข้าไปที่5นะครับ ก็งวดนี้เลขปลดหนี้ข้างบนให้7นะครับ ข้างล่างให้1นะครับ มาดูทีเด็ด6อาจารย์6นะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็เข้า ใครตัดเล่นก็เข้าอยู่นะครับ056นะครับ056นะครับ ข้างล่างไม่มี59นะครับแต่มีติด59อยู่นะครับข้างล่าง ก็เขาย้อยก็เข้าไปที่5นะครับ แต่ไม่มี56นะครับไปเด่น7นะครับ ก็มาดูวันนี้นะครับวันนี้ ให้5กับ3นะครับให้5กับ3นิวเขาย้อยให้5กับ0นะครับข้างบน2ตัวล่างให้1กับ3นะครับเด่นไปที่3นะครับ สรุป3อาจารย์นะครับสรุป3อาจารย์นะครับงวดที่แล้วนะครับ065นะครับก็ให้6กับ5ก็จับคู่กันมาเลยนะครับ6556นะครับ ล่างก็หลุดนะครับ นี่ครับที่แอดบอกว่าถ้าให้ตัวมาเมื่อไหร่จะมาเมื่อนั้นแหละ751นะครับก็เข้าไปที่5นะครับ665กับ59นะครับ วันนี้แม่นจริงไม่ให้มาเห็นไหมครับ ถ้าให้เมื่อไหร่นะครับ เลขเขาจะเข้าตัวหนึ่งทุกงวดนะครับ แสดงว่าเขามั่นใจนะครับ ก็มาที่เด็ดของเรานะครับ51473นะครับ2ตัวล่างต้องมา1ตัวทุกงวดนะครับ แอดแนะนำตรงนี้นะครับเอาไปตัดได้นะครับถ้าไม่มีในนี้ไม่ต้องซื้อครับ ตอนนี้ครับนี่เข้าไปที่59นะครับ นี่ครับ ก็เข้าไปที่5นะครับ ของอาจารย์นันยาเข้านะครับ5นะครับ ส่วนของอาจารย์โพสเข้าไปที่6นะครับ เข้าไปที่9นะครับ59นะครับ ดู ตวงลิขิตนะครับก็เข้าไปที่5นะครับเข้าไปที่5ส่วนเลขดวงดาวนะครับ เข้าไปที่9นะครับ ก็ติดล่างมาทุกงวดเหมือนกันนะครับ ติดล่างมาทุกงวดครับ ใครรอเลข หลักหน่วยจานเพนสีครับงวดที่แล้วก็เข้าไปที่5นะครับออก665นะครับ มาดูงวดนี้อาจารย์เพนสีให้อะไรนะครับ ก็056นะครับ ปักหลักหน่วยเหนือนะครับ ปักหลักหน่วยเหนือรางวัลที่1นะครับของอาจารย์เพนสีนะครับ ไปจับคู่กับบนเข้าดีนะครับ จับคู่กับยี่ปัวที่แอด ลงไปคลิปที่แล้วนะครับ หน้าแรกครับ ก็สำหรับอามัดบันดอนนะครับงวดนี้ให้6กับ8นะครับ ดึงเด่นเขาใช้ได้นะครับ แต่ที่แอดดูนะครับแอดจะดูมังกรทองนี่ครับ5ตัวเนี่ยจะมาล่าง1ตัวทุกงวดนะครับ กับเลขดวงดาวนะครับ2ตัว เนี่ยจะมาล่างเกือบทุกงวดนะครับหลุดน้อยนะครับหลุดน้อยมาก ก็ใช้เป็นเกณฑ์ได้อยู่นะครับ ก็มาหน้านี้เลยครับหน้านี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะแอดไม่ได้ตามนะ ก็ลาดดำรีนะครับ หลักๆ2ตัวล่างนะครับ4836นะครับ ก็มาดูงวดที่แล้วก็หลุดอีกแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับไม่ผ่านนะครับหลุดบ่อยนะครับ ตรงนี้ไม่ผ่านนะครับแอดไม่แนะนำนะครับ เรามาดูหน้าปกข้างหลังครับ3กับ6นะครับ ก็ชนกันอีกแล้วนะครับ3นะครับ ไม่แน่นะครับ ออก3อะไรนะครับ อันนี้ก็ให้วิ่ง3นะครับ อันนี้ก็3นะครับ ก็ฟันธงไปที่3นะครับ วันนี้ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ กดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์นะครับ ก็วันที่แล้วก็เข้าแต่แว่นสีชานะครับ257มาที่หลัก5นะครับ วันนี้แว่นสีชาให้315นะครับ ก็มาชน3กับ เลขเด่นของเรานะครับ เอาฟันไปที่3นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ติดตาม FC ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณครับ